<laughs> โอเคครับโอเคครับ สวัสดีครับน้องๆครับกลับมาพบกับครูติอีกแล้วนะครับในการเรียน O-NET ม.3 นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเฉลย O-NET ปี 64 ตอนในข้อที่ 21 ถึง 25 กันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับมาดูโจทย์กันดีกว่านะโจทย์ข้อ 21 ครับนะครับ ไอ้ปากกาล่วงตกใจเลย <laughs> โอเคอ่านต่อนะ อ่านต่อครับข้อ 21 ครับนบรับจ้างทำงานพิเศษ 2 อย่างคือทำอาหารแล้วขายของคือนบขยันเนอะนะครับนบเนี่ยทำอาหารแล้วนบก็ขายของด้วยนะครับโดยนบเนี่ยรับค่าจ้างจากการทำอาหาร ทำอาหารเน้นสีเขียวนะครับชั่วโมงละ100 บาทและได้รับค่าจ้างจากการขายของชั่วโมงละ70 บาทเห็นไหมแบ่งสีชัดเจนนะสีเขียวคือทำอาหาร ขายของคือสีเหลือง ถ้านบได้ค่าจ้างเอาละครับถ้านบได้ค่าจ้าง 1,320 บาทและนบทำงานไปทั้งสิ้นทำไมลูก15 ชั่วโมง นบรับจ้างทำอาหารกี่ชั่วโมงครับนี่ครับโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วใช้ได้หลายเรื่องมากนะแต่ถ้าเกิดวันนี้ครูติจะใช้ถ้าเป็นครูเหรอครูจะเลือกใช้นะในเรื่องของ สมการนะครับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรแล้วกันนะครับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรโดยครูจะกำหนดให้ นบเนี่ยทำอาหาร m ชั่วโมง โอเคไหมเดี๋ยวเขียนปากกาให้เล็กลงหน่อยนะครับนบทำอาหาร m ชั่วโมงและนบขายของ n ชั่วโมงแล้วกัน แสดงว่านบทำอาหารและขายของรวมกัน15ชั่วโมงเขียนเป็นสมการได้ทำไมลูก m บวก n มีค่าเท่ากับ15เห็นไหมนี่คือสมการที่1ได้ละเห็นไหมทันไหมลูกครับ m บวก n เท่ากับ15นี่คือสมการที่1ได้ละเพราะว่าทำงาน m ชั่วโมงเห็นไหมช้าๆนะทำงาน m ชั่วโมงและขายของ n ชั่วโมงนะครับ n ชั่วโมง เห็นไหมอ๋อเอาเวลาทำอาหารและขายของมารวมกันเป็น15ชั่วโมงกลายเป็น m บวก n เท่ากับ15ใช่ไหมทีนี้เอาไปคิดเงิน ทำงาน m ชั่วโมงชั่วโมงละ100บาทคิดเป็นเงินกี่บาทอ๋อได้ค่าจ้างจากการทำงาน 100 m บาท ค่าจ้างจากการขายของชั่วโมงละ70บาททำงาน n ชั่วโมงก็ได้ค่าจ้าง 70 n บาทซึ่งรวมค่าจ้าง2อย่างแล้วมีค่าเท่ากับ 1,320 บาท อันนี้คือสมการที่2เป็นต้นเห็นไหมคุณหรือยังครับนี่คือสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสมการเชิงเส้น2ตัวแปรการแก้สมการเชิงเส้น2ตัวแปรก็มีหลักการง่ายๆคือ1เอาแบบมัธยมเลยละกันเนอะไม่ต้องพูดเยอะละ1ทำให้ m เท่ากันหรือ2ทำไมลูกทำให้ n เท่ากันนะ m เท่ากันหรือ n เท่ากันดีคุณครูครับเป็นครูครูจะทำให้ m เท่ากันถ้าครูทำ m เท่ากันหมายความว่าครูเอาสมการที่1เนี่ยคูณ100หมดเลย การคูณ100มันก็จะกลายเป็น 100m บวกด้วยทำไมลูกครับบวกด้วย 100n เท่ากับ 1,500 เป็นต้นนะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นสมการที่3เห็นไหมเอาสมการที่1ครับคูณ100มันจะกลายเป็น 100m นะครับ 100m บวก 100n นะคุณครูครับนะแล้วก็เท่ากับ 1,500 เห็นไหมหลังจากนั้นคุณครูครับนะเอาสมการ2ตัวนี้มาลบกันเพื่อทำให้ลบกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปก็จะกลายเป็นสมการที่3ลบกับสมการที่2ไปเห็นไหมสมการ3ลบสมการ2สังเกตนะครูไม่เอา2ลบ3แต่ครูเอา3ลบ2เพราะว่าครูจะเอา 100m ลบ 100m แล้วครูก็เอา 100n นะลบ 70n มันจะเหลือ 30n เป็นต้น เห็นไหมเห็นไหมครับแล้วก็เอาตัวล่างลบตัวบนก็แอบลบกันเลยแล้วกันครับ0ลบ0กลายเป็น0ครับคุณครูครับ0ลบ2ไม่ได้ก็ยืมไปอันนี้กลายเป็น4อันนี้กลายเป็น10 10ลบ2ก็เหลือ8คุณครูครับ4ลบ3ก็เหลือ1คุณครูครับเหลือ180ครับ ก็แก้สมการต่อก็จบอันนี้ป .6 ก็ทำได้เนี่ยไหม30จะคูณย้ายไปกลายเป็นหารดังนั้น n จะมีค่าเท่ากับ0ตัดกับ0ครับ18หาร3เหลือ6อ๋อคุณครู n มีค่าเท่ากับ6นั่นหมายความว่าเราขายของเนี่ย6ชั่วโมงมาเอ้ยไม่ใช่เราสินบขายของ6ชั่วโมงถ้านบขายของ6ชั่วโมงแล้วนบทำอาหารกี่ชั่วโมงล่ะนบทำอาหาร9ชั่วโมงรู้ได้ไงครับเพราะมันต้องรวมกันเป็น15ชั่วโมงนั่นเองโอเคไหมเย่ เย่ ข้อนี้ง่ายครับคำตอบก็คือ9ชั่วโมงนั่นเองครับคุณครูครับเห็นไหม ค่อนข้างง่ายครับเห็นไหมโจทย์แบบนี้มันเป็นโจทย์หัวหมูขาหมาเคยได้ยินโจทย์หัวหมูขาหมาไหมครูพูดบ่อยๆมากในเพจก็คือโจทย์ที่แบบมีหมูทำไมลูกมีหมูและไก่รวมกันจำนวนเนี้ยก็คือครูจะตั้งหมูเป็น m เนี่ยแล้วก็ไก่เป็น n ก็เอา m บวก n ก็กลายเป็นจำนวนตัวแล้วก็มันก็จะมีขา2ขากับขา4ขาครูก็เอาจำนวนขาเข้าไปคูณก็เหมือนลักษณะคล้ายๆกันเลยครับทำอาหาร m ชั่วโมงขายของ n ชั่วโมงรวมกัน15ชั่วโมงก็กลายเป็น m บวก n เท่ากับ15ใช่ไหม เอาไปคิดเงินเป็นค่าจ้างก็กลายเป็นเอา100คูณ m บวกกับ70คูณ n กลายเป็นค่าจ้างทั้งหมดแก้ระบบสมการก็จบแล้วนะครับข้อนี้ไม่ยากต่อไปข้อ22ครับมีสารละลายครับนะสารละลาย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 สารละลายชนิดหนึ่งนะครับอยู่ 2.5 นะครับคูณ10กำลังลบ2ลิตรครับถ้าต้องการแบ่งสารละลายนี้นะครับใส่หลอดทดลองให้มีปริมาตรหลอดละ5คูณ10กำลังลบ4ลิตรจะแบ่งสารละลายนี้ได้ทั้งหมดกี่หลอด แบ่งครับ มีสารละลายอยู่เท่านี้ดูนะ มีสารละลายอยู่เท่านี้ต้องการแบ่งหลอดละเท่านี้ โอเคไหมเฮ้ยต้องการแบ่งหลอดละเท่านี้ แสดงว่าให้เอา2อันนี้มาทำอะไรกันลูก เอามาทำอะไรครับก็มันก็จินตนาการดิเช่นมีสารละลายอยู่20ต้องการแบ่งใส่หลอดหลอดละ4ได้กี่หลอดน้องตอบได้ไหมมีสารละลายอยู่20ต้องการแบ่งใส่หลอดหลอดละ4ได้กี่หลอดก็ออกคุณครูครับต้องการใส่หลอดหลอดละ4ก็เอาไปหารกันก็ออกได้5หลอดไงครับนี่คือมุมมองความคิดพันอ๋อคุณครูเราก็เอาอีตัวบนเนี่ยหารอีตัวล่างก็จบแล้ว ใช่ไหมใช่นะ พันเรามาเขียนก่อนนะมาเขียนรูปแบบก่อนครูครับดังนั้นคำถามข้อนี้กำลังจะถามแล้วว่า 2.5 คูณ 10กำลังลบ2เนี่ยคุณครูครับหารด้วยนะหารด้วย นะหารด้วยนะครับ5คูณ10นะครับกำลังลบ4นะครับ5คูณ10กำลังลบ4นะครับมีค่าเท่าไหร่เอ้าสมบัติเลขยกกำลังไม่ได้แล้วข้อนี้พึ่งสัญญากรดีไหม ไม่ต้องพึ่งถึงสัญญากรหรอกครูว่าแค่สมบัติเลขยกกำลังก็พอแล้ว สมบัติเลขยกกำลังมีอะไรบ้างครับคุณครูครับ1นะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้คือเอาตัวเลขหารกับตัวเลขครับ2เอา10กำลัง2หาร10กำลัง4กับสมบัติเลขยกกำลังครับหารเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังไปลบกันครับหรือครูจะเล่นกินเกลียนง่ายๆเลยครูจะเอาเกลียนง่ายๆก่อนเกลียนคืออะไรคุณครูครับครูก็จะเปลี่ยนโจทย์ใหม่ครับ 2.5 ส่วนด้วย5เห็นไหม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 แล้วตัวซอย10 10พูด10พูดเสียบไปนะ10กำลังลบ2เนี่ยครูจะเปลี่ยนมาอยู่ข้างล่าง กลายเป็น10กำลัง2 10กำลังลบ4ครูเปลี่ยนขึ้นไปอยู่ข้างบนก็กลายเป็น10กำลัง4เป็นต้น เห็นไหมครับทุกคนทันไหมครับเอ๊ะคุณครูทำไมคุณครูเปลี่ยนเป็นแบบนั้นสมบัติเลขยกกำลังคุณครูนะข้อหนึ่งจำได้ไหมครูเขียนให้ดูแล้วกันนะตรงนี้นะคุณครูสมบัติเลขยกกำลังครับถ้าเกิดเราไปเจอ a กำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง n และ ถ้าเราไปเจอ1ส่วน a กำลัง n ตัวนี้1ส่วน a กำลังลบ n มันก็จะกลับขึ้นไปกลายเป็น a กำลัง n ใช่เดียวกัน โอเคไหมมันกลับขึ้นกลับลงได้เวลามันสลับขึ้นลงระหว่างเศษส่วนเนี่ยเลขชี้กำลังมันจะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกเราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับเล่นแรกแปรธาตุสลับได้ตามใจเอาขึ้นเอาลงก็ได้แล้วแต่เรานะครูก็เลือกสลับเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะพอสลับเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคุณครูครับสมบัตินี้ครับ เลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังไปลบกันอ้าวนำเลขชี้กำลังไปลบกันมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ 2.5 อันอื่นครูไม่ทำนะส่วนด้วย5คูณด้วยเท่าไหร่แล้วครับ10กำลัง4ลบ2เห็นไหมเห็นไหมเลขชี้กำลังลบกันเพราะฉะนั้นคุณครูมันก็จะกลายเป็น 2.5 คูณด้วย10กำลัง2แล้วก็หารด้วย5เป็นต้น เห็นไหมครับเห็นไหมครูเขียนให้ละเอียดละเอียดนะจริงๆแล้วครูมองแล้วตอบได้แล้วตั้งแต่แรกนะแต่ครูไม่ทำนะครูบอกว่าจะให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนจำลึกเลยเพราะครูเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคุณครูหลายๆคนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เปิดคลิปนี้นะครับให้กับน้องๆนะในโรงเรียนมัธยมนะครับม.2 ม.3 ได้ดูกันนะครับจะได้นำไปศึกษาดูได้เป็นระบบเป็น step step แบบนี้นะ พอได้เสร็จปุ๊บคุณครูครับ 10กำลัง2มันคืออะไรลูกอ๋อ 2.5 คูณ 10กำลัง2 10กำลัง2มันคือ100ครับ แล้วก็หารด้วย5ที่เหลือน้องก็คูณไปแล้วกันนะง่ายๆจริงๆมันง่ายมากนะคำตอบมันออกแล้วนะครูไม่อยากทำนะครูเอา5 1 5 5 2 10แล้วก็เติม0 20คูณ 2.5 ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็เอา 2.5 คูณ 2มันก็กลายลูก 2.5 คูณ 2 ก็กลายเป็น5เห็นไหมเติม0ก็กลายเป็น50ครับคำตอบข้อนี้คือ50ครับผลลัพธ์ครับดังนั้นเราจะแบ่งสารละลายในนี้ได้ทั้งหมด50หลอดด้วยกันว้าวว้าวว้าว เย้ นะมันง่ายมากเลยนะ จริงๆมันก็ง่ายทุกตัวนะข้อ23ครับมองเผินๆแล้วมีคำว่าค่าเฉลี่ยมีคำว่าค่ามัธยฐานโจทย์ข้อนี้อยู่ใน part ของสถิติครับนะแก้วมีข้อมูลจำนวนวันที่ใช้ในการเพาะเมล็ดพันธุ์ไม้ชนิดหนึ่งตั้งแต่เริ่มปลูกจนงอกจำนวน6เมล็ด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยของการปลูกนั้น เฉลี่ยแล้ว เม็ดละ5วัน แต่ก้อยเนี่ยนำข้อมูลจากแก้วมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งแต่ดันเขียนไม่ครบ เขียนได้แค่เนี้ยโอ้โหนางก้อยเอ้ยจะเขียนแผนภูมิบางทีดันเขียนไม่ครบเขียนมาแค่เอาดูครับเขียนมาแค่1 2 3 4 5แล้วเม็ดที่6ทำไมไม่เขียนล่ะเม็ดที่6ทำไมเองไม่เขียนเขียน6มาละกันนะแต่ว่าวันที่1เนี่ยสังเกตนะในแผนภูมิแท่งนี้ครับนะแนวนอนแสดงเมล็ดที่เพาะปลูก แนวตั้งแสดงจำนวนวันที่ใช้ในการเพาะปลูกแต่ละเม็ดหมายความว่าเมล็ดที่1เนี่ยเพาะปลูกใช้เวลา4วันในการเจริญเติบโต เม็ดที่2ใช้เวลา12วัน เม็ดที่3วันเดียวงอกเลยเม็ดที่3กูเดาเป็นถั่วงอกถั่วงอกชัวร์แม้เพาะวันเดียวงอกนี่ถั่วงอกไม่ใช่เม็ดอื่นแล้วเม็ดที่4ใช้เวลา10วัน เม็ดที่5นี่อาจจะเป็นถั่วดำ 2วันงอกนะเพาะ2วันงอกเลย เม็ดที่6อะไรอะไม่รู้คุณครูครับก็เขียนแล้วกันนะเม็ดที่6นะครับเม็ดที่6กี่วันไม่รู้ก็เป็น x1 ไปแล้วกันนะเป็น a1 แล้วกันนะไม่รู้กี่วันเม็ดที่6 a1 นะทีนี้จากข้อมูลครับมัธยฐานของข้อมูล6ตัวเนี้ย คืออะไร มัธยฐานคืออะไรครับแต่ก่อนจะหามัธยฐานนะครับหนูต้องหาก่อนว่าวันที่6มันใช้กี่วันถ้าหนูรู้ว่าวันที่6คืออะไรมัธยฐานคือข้อมูลตรงกลางเมื่อเรียงข้อมูลจากมากไปน้อย ปัญหาคือ เม็ดที่6ยังไม่รู้ครับแต่เราไม่ยากครับสีเขียวๆนี้เป็นคำตอบของเราครับเขาบอกว่าจำนวนการเพาะเมล็ดทั้ง6วันนั้นมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ5วัน ดังนั้นเรารู้วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเอา6วันนี้มาหาค่าเฉลี่ยสูตรการหาค่าเฉลี่ยว่าไงลูกครับ x bar มีค่าเท่ากับอะไรรู้ครับตัว m แนวนอนใช่ไหมไม่ใช่รูปซิกมา x ส่วน n ซิกมาคือผลรวมนะครับซิกมา x นะครับซิกมานะครับไม่ใช่ซีมาบางคนบอกซีมาซีมาทาถูแทถูกากเกลื่อนนะครับไม่ใช่นะลูกนะคนละอันกันนะอันนี้ซิกมาครับนะซิกมา x ส่วน n เป็นต้นนะครับ ซิกมา x ส่วน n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  ไงแต่ว่าอ่ะซิกมาผลรวมข้อมูลก็เอาข้อมูลมารวมกัน อันนี้ไม่โจทย์ป .6 ชัดๆนะครับ4บวก12บวก1นะครับลูกบวก10นะครับบวก2แล้วก็บวกด้วย a เห็นไหมเป็นบทกลับของการหาค่าเฉลี่ยครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลคือ6ต้องมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ5เท่านั้นเห็นไหมถ้าหนูแก้สมการนี้ได้หนูก็จะรู้ค่า a ครับครูก็เริ่มแล้วกันเนาะ10บวก12ก็กลายเป็น22 22บวกอีก4ก็กลายเป็น25 26 26บวกอีก1ก็กลายเป็น27 27บวกอีก1ก็กลายเป็น28เอ้ยบวกถูกไหมเนี่ย4 12 1 10 2a บวกอีกทีนะเหมือนทำแม่งนะคุณครูครับ12นะคุณครูครับนะ12บวกกับอีก4ก็กลายเป็น16แล้วกันนะ16บวก1กลายเป็น17 17บวกอีก2ครับกลายเป็น18 19 19บวกอีก10ก็กลายเป็น29เฮ้ยเมื่อกี้บวกได้28ทำไมอีกรอบนี้บวกได้29วะนะชัวร์ๆนะ29นะเพราะฉะนั้นคุณครูครับด้านบนมันจะกลายเป็น29บวก a เห็นไหมส่วน6มีค่าเท่ากับ5เห็นไหมครับครูเอาแค่ตัวเลขรวมกันให้มันดูง่ายก่อนอ่ะแก้สมการแล้วครับย้าย6จากหารขึ้นไปกลายเป็นคูณครับมันจะกลายเป็น29บวก a มีค่าเท่ากับ30ถ้า29บวก a มีค่าเท่ากับ30ย้าย29จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบครับ a จะมีค่าเท่ากับ1ครับ หมายความว่าคุณครูครับไอ้วันที่6เนี่ยมันใช้เวลาในการปลูก1วันครับ ทันไหม ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลครับการหาค่ามัธยฐานของข้อมูลคือ1อันดับแรกต้องเรียงข้อมูลครับจะเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็ได้เมื่อเรียงแล้วให้ดูค่าตรงกลางครับ นะครับเรียงแล้วดูค่ากลางแค่นั้นครับเพราะฉะนั้นข้อมูลครับเรียงนะครับอ่ะ1ก่อนเลย1ครับ2ครับเห็นไหมต่อไป4คุณครูครับนะ ต่อไป10ครับ ต่อไป12ครับ ตรงไหนคือตัวกลางครับครูก็ตั้งตัดทีละอันครับซ้าย ขวา ซ้ายขวาเอ้าตรงกลางมี2ตัวจำไว้ถ้าตรงกลางมีตัวเดียวตอบได้เลยครับถ้าตรงกลางมี2ตัวให้หาตรงกลางระหว่างตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง ค่ากลางระหว่าง2จำนวนก็คือ บวกการหาร2จริงๆแล้วก็มองออกนะว่ามันคือ3ตรงกลางระหว่าง2กับ3เอ้ยระหว่าง2กับ4มันคือ3ถ้ามองไม่ออกกับการหาค่ากลางข้อมูลอีกรอบหนึ่งครับบวกการหาร2คุณครูครับมันก็จะกลายเป็น6ส่วน2หรือมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะจ๊ะ เย้ เห็นไหมง่ายไหม 24ทฤษฎีวงกลม เรื่องนี้หลายคนไม่ชอบจริงๆครูติก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกไอ้เรื่องวงกลมนี่จริงๆแล้วมันมีสูตรเยอะ <laughs> มีสูตรให้จำเยอะไงแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นโจทย์แข่งขันจริงๆในเรื่องวงกลมมันยากแต่ถ้าเกิดเป็นข้อสอบ O-NET หรือข้อสอบทั่วๆไปแบบติวเข้าม.4 อย่างเงี้ยม.4 ทั่วไปอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะง่ายไงมันชอบใช้ทฤษฎีพื้นฐานแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันใช้ทฤษฎีที่แบบมันมีเยอะมากอ่ะเยอะจนขี้เกียจจำอ่ะ <laughs> บางทีมันมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าไม่ยากหรอกนะอ่ะเราดูง่ายๆสำหรับ O-NET ถือว่าไม่ยากข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากเลย กำหนดจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม โอเคไหม AB ตัดกับวงกลมที่จุด C และจุด D นะครับให้จุด E อยู่บนวงกลมโดยที่ CEO ครับนะ CEO มีขนาด 35 องศาและ DOE มีขนาด 120 องศาตามรูปเลย ถามว่า BDE มีขนาดกี่องศาครับ BDE มาขอไฮไลท์ก่อนเลยครับ BDE กี่องศาโจทย์กำลังถามหามุมนี้ครับ ขยายครับลูกเอาใหญ่ๆเลย อ่ะตรงนี้กี่องศา เห็นไหมไม่ยาก ทีนี้ปัญหาคือครูบอกว่าถ้าเกิดเราเจอโจทย์เกี่ยวกับเลขาคณิตในเรื่องด้านหรือมุมก็ตามนะครับอย่างแรกครับโจทย์ให้อะไรมาลูกครับเอ้ยน้องก็แค่เขียนมุมเพิ่มขึ้นมาเท่าที่เราพอจะหาได้ เท่าที่เราพอจะหาได้อย่างอันเนี้ยอ่ะจะบอกคุณครูครับให้ O เป็นจุดศูนย์กลาง ถ้า O เป็นจุดศูนย์กลางปุ๊บครูจะบอกว่าเส้นนี้คืออะไรใครรู้เส้น OD กับเส้น OE เนี่ยมันคือรัศมีวงกลม เพราะมันลากจากจุดศูนย์กลางไปยังส่วนโค้ง แล้วรัศมีวงกลมทุกรัศมีจะมีความยาวเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมทำไมลูก ODE คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วโดยอัตโนมัติทันทีครับเห็นไหมสามเหลี่ยมหน้าจั่วโดยอัตโนมัติทันทีครับดังนั้นคุณครูครับโอ้โจทย์ง่ายมากเลยทำไมครับถ้าตรงนี้120สมบัติมุมนะครับสามเหลี่ยมครับก็คือทั้งหมด180 180ลบออก120มันเหลือเท่าไหร่ลูกมันเหลือ60ใช่ไหม60แบ่งออก2ฝั่งเท่าๆกันคุณครูครับอันนี้30อันนี้30ครับ ได้แล้วอันแรก นะครูครับแล้วผมจะรู้ x ได้ไงอะยังไม่รู้หรอกเอาให้ครูไล่ต่อครูไล่เส้นที่2คุณครูครับเส้นที่2คุณครูลาก CO มานะ CO มาปรากฏพอลาก CO ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครูอ๋อ <laughs> คุณครูครับ CO เนี่ยเส้นเนี้ยคุณครูครับมันยาวเท่ากับ OE เหมือนกันครับแสดงคุณครูครับเส้นนี้ยาวเท่ากันครับ แสดงว่าสามเหลี่ยม COE คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับแสดงว่ามุมนี้ไล่ขึ้นครับมุมนิฐานขนาด35องศาเหมือนกันคุณครูครับ ประมาณนี้ครับเฮ้ยได้อีกอันหนึ่งแล้วว่ะ โอเคไหมทีนี้ครูครับถ้าเราจะหามุม x ได้สำคัญเลยถ้าเกิดเรารู้มุมนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลย3มุมนี้มันต้องเป็น180องศาถูกไหมถูกไหมเนี่ย3มุมนี้ต้องเป็น180องศาแต่เรารู้มุมเดียวคือ30เรายังไม่รู้อีกมุมเราหาได้ไหมหาได้ครับอันต่อไปครับสมบัตินี้ครับลูกอ่ะวงกลมวงหนึ่งลูกครับนะจากจุดศูนย์กลางนะลูกจ๋า มุมที่จุดศูนย์กลางกับมุมที่ส่วนโค้งนะจะมีขนาดเป็น2เท่าเสมอเช่นบางคนยังงงอยู่นะ ถ้าตรงนี้มีขนาด x องศามุมนี้จะมีขนาดเป็น 2x ทันทีนี่คือมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมที่ส่วนโค้งจะมีขนาดเป็น2เท่าเสมอท่านคุณครูครับถ้าตรงนี้120มุมนี้ลูกครับ เท่าไหร่ลูก มุมนี้60ใช่ไหมถ้ามุมนี้60หมายความว่าตรงนี้เท่าไหร่ลูก25เพราะต้อง25กับ35รวมกันเป็น60ถ้าตรงนั้น25ตรงนี้ก็25เห็นไหมถ้าตรงนั้น25เกิดอะไรขึ้นอีก2มุมนี้ทำไมลูก55ดังนั้นคุณครูครับมันจะได้สมการนี้ครับ x บวก55ต้องมีค่าเท่ากับ180องศาจากสมบัติมุมตรงนี้ครับ มุมประชิดนี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมได้แล้วนะย้าย55จากบวกย้ายไปกลายเป็นลบครับมันก็เหลือ x มีค่าเท่ากับนะอันนี้ก็เหลือ17แล้วกันเนาะอันนี้ก็กลายเป็น10 10ลบ5ก็เหลือ5ครับนะ7ลบ5ก็เหลือ2ครับชัก1ลงมาออกคุณครูครับ มุม x ตรงนั้นมีขนาด125องศาหรือ BDE นั่นแหละครับที่มีขนาด125องศาว้าวว้าว นะแล้วก็มาดูข้อสุดท้ายของปีนี้กันครับง่ายที่สุดเลยนะ กำหนดให้ปริซึมทรงตันแท่งหนึ่งนะครับมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอยู่อันหนึ่ง ปริซึมเน้นก่อนนะขอไฮไลท์ไปที่ปริซึมก่อน ปริซึมกับอีกอันหนึ่งพีระมิดครับพีระมิดตันอันหนึ่งครับมีรูปเป็นฐานสามเหลี่ยมและเท่าอันหนึ่ง ดังรูปนะทีนี้โจทย์ครับ โจทย์ว่า จากข้อมูลครับถ้าปริซึมและพีระมิดนี้สูงเท่ากันครับแล้วปริมาตรของปริซึมเป็นกี่เท่าของพีระมิดนี้ประโยคแรกครูชอบคำนี้ครับครูชอบคำว่ากี่เท่าครับ คำว่ากี่เท่าเนี่ยครูบอกออกข้อสอบไม่โคตรจะบ่อยตั้งแต่พูดตั้งแต่ป.6 เลยนะว่าออกคุณครูถ้าเกิดหนูไปเจอคำถามที่ประมาณนี้ A กี่เท่าของ B เนี่ยหลักการคือหนูไปหาก่อน EA คืออะไร EB คืออะไรแล้วทำไมลูกให้เอา A หาร B ครับเช่นถามว่ามานะมีเงิน20มานีมีเงิน60มานะมีเงินเป็นกี่เท่าของมานีเฮ้ย A มีเงิน20 B มีเงิน60ก็ได้ A มีเงินเป็นกี่เท่าของ B ก็อ๋อหนูก็เอา20หาร60ก็อ๋อมีเงินเป็น1ใน3เท่าค่ะ แต่ถ้าเกิดจะถามว่า B เป็นกี่เท่าของ A คุณก็เอา60ไปหาร20ถามใครก่อนเอาคนนั้นขึ้นก่อนเป็นต้นเพราะฉะนั้นโจทย์คนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ หนูแค่ไปหาปริมาตรของปริซึมนะครับหนูแค่ไปหาเนี่ยปริมาตรของปริซึมสีเหลืองแล้วกันนะปริมาตรของปริซึมเอามาหารด้วยปริมาตรของพีระมิดแค่นั้นเอง โดยการหารจุดนี้ไม่จำเป็นต้องหาออกมาเป็นตัวเลขเพราะสังเกตครับโจทย์มาเป็นแบบเป็นรูปแบบที่ไม่มีตัวเลขเลยครับมันแบบนี้ยิ่งง่ายดูครับอันดับแรก สูตรอะไรครับสูตรปริมาตรก่อนนะปริมาตรของปริซึมครับนะปริมาตรปริซึมคือพื้นที่ฐาน นะคูณความสูง พื้นที่ฐานคูณสูงครับอันนี้ปริมาตรปริซึม ส่วนปริมาตรของนะครับ พีระมิดนะครับมันคือทำไมลูกเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน คูณสูง โจทย์บอก2อันนี้มีพื้นที่มีความสูงเท่ากัน โจทย์บอก2อันนี้มีความสูงเท่ากันเราใช้สูงเหมือนกันได้2ฐานไม่เหมือนกันครับฐานอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมทำไมลูก3สี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับสามเหลี่ยมด้านเท่าทีนี้เรามาดูครับครูแล้วผมจะหาพื้นที่ฐาน2อันนี้ได้ยังไงล่ะผมจะหาพื้นที่ฐาน2อันนี้ได้ยังไงล่ะ1ครับน้องตัวนี้ยาว1หน่วย ตัวนี้60องศารู้ได้ไงครับสามเหลี่ยมด้านเท่าครับอันนี้ก็60อันนี้ก็60อันนี้ก็ต้องยาว1หมด โอเคไหม2อันนี้มองเผินๆไม่รู้ครับแต่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับด้านทุกด้านยาวเท่ากันครับอันนี้ก็เลยกลายเป็น1หมดเลย โอเคไหม2คุณครูผมยังมองอะไรไม่ออกครับจนกว่าผมจะตัด AC ขึ้นมา พอผมตัด AC ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นรู้ครับคุณครูครับอย่างแรก อันนี้60ครับ โอเคไหมอันเดิมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ120แต่พอแบ่งปุ๊บมันกลายเป็น60กับ60ครับอันนี้ก็กลายเป็น60อันนี้ก็กลายเป็น60ครับแสดงว่าเฮ้ยมองให้ดีๆนะทุกคนมองให้ดีๆนะตั้งใจมองเลยนะ ครูครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ครับ1อันนี้มีกี่รูปครับลูก2ครับแสดงว่าอ๋อถ้าครูกำหนดให้อันนี้มีพื้นที่ A ตารางหน่วย ฐานของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะมีพื้นที่กี่ A ลูก A บวก A ก็คือ 2A ตารางหน่วยเขียนเป็นแบบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นอ๋อปริมาตรนะครับมันปริมาตรของ ปริซึมนะครับปริซึมตัน ฐานสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่2ทำให้ลูก 2A พื้นที่ฐานคือ 2A คูณสูงให้เป็น h ไว้แล้วกันโอเคไหม 2AH ส่วนปริซึมนะครับไม่ปริซึมดิพีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่ามีปริมาตร เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานก็คือ A คูณสูงก็คือ h ประมาณนี้ แล้วเราถามว่าปริมาตรเป็นไอ้ปริซึมเป็นกี่เท่าของพีระมิดก็เอา 2AH หารด้วยเศษ1ส่วน3 AH เป็นต้น สังเกตเห็นไหม A ตัดกับ A ครับ H ตัดกับ H ครับมันก็จะเหลือ2หารเปลี่ยนหารเป็นคูณครับ1ส่วน3ครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก1ส่วน3กลายเป็นเศษ3ส่วน1ครับซึ่ง2คูณ3ก็กลายเป็น6ตอบ6เท่าครับประมาณนี้เย่ นะ ข้อนี้ชิวๆครับจริงๆข้อนี้ชิวนะถือว่าเป็นโจทย์ข้อง่ายๆ1ข้อเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับนะครับ O-Net นะม.3 นะครับก็หวังว่านะครับความรู้นี้นะครับจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับถ้าเกิดใครเรียนแล้วเข้าใจครับก็อย่าลืมฝากนะครับกด subscribe นะครับ subscribe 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 อะไรก็ไม่รู้แหละนะกดกระดิ่งติดตามไว้ได้นะครับเพื่อติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วก็เจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้